กัดแล้วครับกัดแล้วกัดแล้วครับมาแล้วครับแต้มแรกครับหมายเดียวเลย เป็นร่องน้ำข้างคันนาครับ นี่ครับนี่นาข้าวนะครับนี่อยู่เพชรบุรีนะครับ โอ้โหมาแล้วแต้มแรกครับเช้าเช้า ไวเปอร์นะครับ โอ้ไม่ได้ออกหมายมานานแล้วครับช่วงนี้ มัวแต่ยุ่งทำรถอยู่ครับ มาแล้วแต้มแรกครับ ไวเปอร์ครับนี่ร่องน้ำข้างคันนาครับลงมาจาก ถนนด้านบนเนี่ยครับ มาแล้วแต้มแรกเช้านี้ครับ เดี๋ยวขอย้ำทึกภาพครับ ครับเจอกันอีกแล้วครับเช้าทุกวันหยุดก็อยู่แถวเพชรบุรีนะครับ ไม่ได้ออกหมายมานานนะครับมัวแต่ทำรถอยู่ครับมาครับแต้มแรกครับเช้าเช้าครับไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ไวเปอร์นะครับ ขนาดสามเซนนะครับน้ำหนักหกกรัมครับ ข้างทางเพชรบุรีครับเดี๋ยวเจอกันครับวันนี้จะสักกี่แต้มครับ สวัสดีครับเดี๋ยวชมเรื่อยๆนะครับ กัดแล้วกัดแล้วไม้เดียวเลยครับไม้เดียวเลย ไม้เดียวปุ๊บเลยครับนี่มาแล้วครับตัวย่อมๆครับร่องน้ำข้างคันนาครับ โอ้ไม้เดียวพวเลยครับมาแล้วไม้แต้มครับ เดี๋ยวขยับทุกครั้งไม้แต้มนะครับร่องน้ำข้างคันนาครับไวเปอร์นะครับนี่ครับตีไปกอกลับนะปลากัดเฉยครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับใส่พอดี พอดีครับ ดีครับเดี๋ยวชมเรื่อยๆครับวันนี้จะได้สักกี่แต้มครับ สุดยอดครับ ตัว ดูดิตัวอย่างเท่าปลาหมอไอ้เหี้ย หลุดไปสองตัวสามตัว เนี่ยครับ เป็นร่องน้ำข้างทางครับ ไซส์ปลาเค็มจริงครับเยอะครับไซส์อย่างเงี้ยครับเมื่อกี้หลุดไป สองตัววัดไม่ติดครับ เพราะเหยื่อมันมันมีขนาด สามเซนครับ ได้ไม่แต้มแล้วข้างทางครับ โอ้โห จะดูนะวันนี้ จะได้สักกี่แต้มครับ เดี๋ยวชมเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ ลงไปปุ๊บกัดปั๊บลงปุ๊บกัดปั๊บฮ่าฮ่านี่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ โอ้โหสายสวยครับ ลงปุ๊บกัดปั๊บเนี่ยไซส์เยอะๆแล้วครับข้างทางครับ เป็นร่องน้ำข้างทางแถวเพชรบุรีนะครับ ไวเปอร์นะครับสาม ขนาดสามเซนนะครับน้ำหนักหกกรัม หมายแต้มครับ ไม่อยู่ไม่อยู่ เอาไหมเอาไหม โอ้ยหลุดไหมหลุดไหม หลุดไหมโอ้ยสายสวยแล้วตัวนี้ โดนอีกแล้วครับท่านโอ้โหหมายเดียวเลยครับ โดนอีกแล้วครับไวเปอร์นะครับตีไปกอกลับนะครับปากัดเฉยแล้ว โอ้เข้าขอเดียวแล้วโอ้โหไซส์นี้ไซส์สวยแล้ว น่าจะใหญ่กว่า สองตัวแรกแล้วครับนี่ สามนะครับ ไวเปอร์นะครับตีไปกอกลับครับ ปลากัดเฉยครับหมายแต้มนะครับโอ้โหไซส์สวยครับตัวนี้น่าจะใหญ่กว่าสองตัวเมื่อกี้ครับ นี่ครับไวเปอร์นะครับ ไวเปอร์ขนาดสามเซนนะครับน้ำหนักหกกรัมนะครับ ตีไปกอกลับครับปลากัดเฉยครับอ่าข้างทางเพชรบุรีครับสวัสดีครับเดี๋ยวติดตามผลงานไปเรื่อยๆครับวันนี้ จะได้สักกี่แต้มครับ ออกหมายข้างทางครับเพชรบุรีครับสวัสดีครับ โดนแล้วครับโอ้ย ใสสวยครับใสสวย <laughs> สองไม้โดนแล้วครับแม่เสียดายเมื่อกี้ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่หลุดโอ้โห โดนในตัวแบบนี้ครับ ไวเปอร์ครับตีไปก็กลับปลากัดเฉยครับน้ำหนัก หกกรัมนะครับ นี่ครับ ขออนุญาตบันทึกภาพ หมายเดียวเลยครับหมายเดียวเลย หมายเดียวเลยครับโอ้ย โอ้ย ใสสวยครับหมายเดียวเลยพวโหตัวอ้วนเลยครับ โอ้ยหลุดพอดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวโหไซส์สวยแล้วตัวนี้จะใหญ่กว่าเพื่อนแล้ว เกือบเกือบครึ่งโลได้ครับตัวนี้ โอ้โหไม้เดียวนะครับพวเลย เป็นไวเปอร์นะครับนี่ ไวเปอร์ขนาดสามเซนนะครับน้ำหนักหกกรัมนะครับ ตีลงไปพัวเดียวไม้เดียวแล้วครับนี่เป็นเป็นร่องน้ำ เป็นร่องน้ำข้างคันนานะครับ หมายแต้มที่เดินไปจากถนน หมายแต้มครับพยายามทึกภาพครับ นี่โดนแล้วครับ สองไม้โดนเลยครับ ติดติดติดหลุดอีก สองไม้โดนเลยครับ <laughs> ใส่ร่องน้ำ ร่องน้ำข้างคันนาเนี่ยครับ ไล่ไปไล่มาโดนได้ครับโอ้โหตอนเที่ยงแดดเปรี้ยงเลยครับ ไวเปอร์นะครับ ไวเปอร์ขนาดสามเซนนะครับน้ำหนักหกกรัมครับ สายงี้โอ้โหสบายสบายครับ โดนครับโดนครับหลุดไหมโดนแล้วครับนี่สองไม้โดนเลยครับ สองไม้โดนเลย โดนแล้วครับนี่ไซส์สวยด้วย ตีในร่องนี่ครับร่องข้างทางนี่ครับมาแล้วครับ ไวเปอร์นะครับ ตีไปกอกลับครับ หมายแต้มครับ สุดติงกระดิ่งแมวครับนี่ข้างทางครับนี่รถจอดอยู่นี่ครับข้างทางจริงครับนี่โดนครับหมายแต้มแล้ว โอ้วันนี้วันนี้ค่อยดีนะครับอากาศไม่ร้อนมากนะครับมันจะครึ้มฟ้าครึ้มฝน หมายแต้มครับไซส์สวยๆครับ แต้มครับข้างทางนะครับ นี่ไวเปอร์นะครับ ไวเปอร์ขนาดสามเซนครับน้ำหนักหกกรัมครับ นี่ไซส์พอดีพอดีไม่เล็กไม่ใหญ่ครับเรื่อยๆครับวันนี้ จะได้สักกี่แต้มครับเดี๋ยวติดตามผลงานไปเรื่อยนะครับ กบยางออสเพชรบุรีครับ ไวเปอร์นะครับขนาด สามสามเซนน้ำหนักหกกรัมครับสวัสดีครับเดี๋ยวชมมาเรื่อยๆนะครับ กันแล้วกัน กันแล้วโอ้โหเหี้ย ไอ้เหี้ยลอยขึ้นมาบนเลย ชิบหายแล้ว โอ้โห นึกว่าตัวใหญ่ โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ป่ะ หลุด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  จะหล่นน้ำแล้วจะหล่นน้ำแล้ว โอ้โห วิทลอยมาบนฝั่งครับ โอ้ โอ้วิทอย่างวิทปลาหมอ โอ้ยไม้เดียวแล้วครับ โอ้เดี๋ยวเอาหลุด หมายแต้มครับโอ้ยเต็มถังเลยนะครับข้างทางครับเพชรบุรีครับ สภาพหมายเป็นอย่างเงี้ยครับ โอ้ตัวไซส์นี้เยอะเลยครับ หมายแต้มครับ อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับนี่มองไม่เห็นด้วยอยู่ครับอยู่แล้วครับอ่าสองไม้โยนเลยครับ อยู่ครับอยู่ครับโอ้ไซส์ดีด้วยติดติดติด ติดน้ำครับติดน้ำ ไอ้โหไซส์สวยครับ นี่ครับสภาพหมายเป็นไงครับตีสองไม้โดนเลยครับ ไวเปอร์นะครับ ไวเปอร์ขนาดสามเซนครับตีไปกอกัดปลากัดเฉยเลยครับ นี่ครับ ผลงานเหยื่อออสเพชรบุรีนะครับ นี่ครับมีวางจำหน่ายแล้วครับ ไปหาซื้อกันใช้นะครับ เป็น <coughs> ไวเปอร์นะครับ ขนาด สามเซนครับ มี ใบหลิวนะครับ ใบหลิวสองใบนะครับ แม่เรียกเสียงปลากัดได้ดีครับ หมายแต้มครับสวยๆครับสวัสดีครับครับหมายแต้มนะครับโหไซส์สวยครับตัวนี้ ประมาณสามสี่ขีดได้ครับตัวนี้ กินกัดไวเปอร์นะครับไวเปอร์ขนาดสามเซนนะครับ น้ำหนักหกกรัมนะครับ ตัวนี้ มีลักษณะพิเศษนะครับนี่ครับมีใบหลิวสองใบนะครับ เห็นไหมครับน่าจะจะมืดหน่อย มีใบหลิวสองใบนะครับเนี่ยครับ เรียกเสียงปลากัดได้ดีครับ โอ้โหกัดกระจายครับ วัดหลุดมั่งอะไรมั่งโอ้แต่มันก็เรียกเสียงปลากัดได้ดีนะครับ อยู่ที่เราว่าจังหวะติดหรือไม่ติดก็แค่นั้นนะครับ นี่ครับน่าจะมืดๆหน่อยครับสวัสดีครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ สุดยอดครับ กัดแล้วโอ้ยปลิวไปนู่นเลย <laughs> กัดแล้วครับโอ้รอจะนาน มาแล้วแต้มแต้มอุ้ยอย่าหลุดพอดีเลย โอ้ยยุ่งเลยทีนี้ วิทวิทปลาหมอครับ หมายแต้มครับ เป็นร่องน้ำธรรมชาติครับโอ้ลมแรงมากครับช่วงบ่าย control เหยื่อยากมากครับหมายแต้มครับ